16 กันยา 2568 ครับมื้อนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ เฉลิมวงศ์หล่อพระอำเภอเชียงยืนมหาสารคามได้ทำการ ทำรูปหล่อโลหะวีรบุรุษปราสาทตาควายสิบเอกจิรายุสิงห์อ้น กองร้อยลาดตระเวนไกลที่ 6 ที่ได้พลีชีพจากเหตุปะทะกันกับกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาควายครับตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2568 นะครับจากนั้นทางญาติพี่น้องรำลึกถึงคุณงามความดีผู้กล้าหาญเสียสละนะปกป้องประเทศชาติที่ได้เสียชีวิตไปจึงได้ติดต่อทางโรงหล่อให้ปั้นรูปเหมือนนะเอาไว้เป็นที่ระลึกขนาดเท่าโตจริงสูง190 เซนติเมตรนะครับ ร่วมฐานนะครับขนาดโตจริงสูง160เซนติเมตรฐาน30เซนติเมตรขณะเดียวกันทางครอบครัวสิงห์อ้นร่วมกันจัดสร้างอนุสรณ์สถานพันตรีจิรายุนะครับสิงห์อ้นนะซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระมหาไพฑูรย์จิตตะ ท่านโตนะเจ้าอาวาสวัดตลาดราชมงคลได้ให้ประดิษฐานนะครับณลานอเนกประสงค์วัด ตลาดราชมงคลตำบลหัวสร้างอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดพุนละพี่น้องครับนายเฉลิมผู้พรหมเจ้าของโรงหล่อได้กล่าวว่าตอนนี้รูปปั้นของสิบเอกนะติรายุสิงห์อ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางญาติก็ได้มาตรวจสอบความเหมือนต่างๆของรูปปั้นแล้วก็รอเพียงกำหนดวันทำพิธีเททองนะครับหล่อมวลสารที่ได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสภณวงเล็บหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระราชศิลโสภิตวงเล็บหนูอินกิตติสาโรหลวงปู่บุญมากัตตปุญโญวงเล็บหลวงปู่เจมอบมวลสารประกอบการหล่อและก็กองบิน103มอบโลหะจากเครื่องบิน F-16 ซึ่งทางญาติก็ได้ติดต่อทางท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญศิลป์พาดกลางนะครับให้เพื่อมาเป็นประธานพิธีซึ่งคาดว่าน่าจะได้ช่วงปลายเดือนกันยายนพุละนะครับ โดยเมื่อกำหนดวันแล้วทางโรงหล่อก็จะทำขั้นตอนที่เหลือคือการต่อชนวนเข้าแบบรูปปูนนะครับรัดแม่พิมพ์ขึ้นเตาเผาพิมพ์แล้วก็ใช้เวลาประมาณ2 มื้อครับจากนั้นก็จะจัดทำพิธีหล่อหลอมมวลสารให้ละลายและกับพิธีเททองหล่อก็เป็นอันเสร็จเพิ่นว่าจากนั้นก็สามารถส่งมอบรูปหล่อของวีรบุรุษตาควายไปตั้งที่วัดได้เลยนะครับซึ่งก็ทางโรงหล่อก็ได้ซอยเหลือทำบุญไปกับทั้งทหารกล้าไปนำเพราะว่าโรงหล่อรับงานแค่ 200,000 บาทเท่านั้นครับ แต่คาดว่ารูปหล่อราคาประมาณ 400,000 นะครับคนละเครื่องนะครับบ่ได้สแกนเนี่ยอันนี้ซอยอีหลีบนต่อไปจนได้มีญาติของสิบเอกอมรินทร์ผาสุกวีรบุรุษตาเมื่อน ซึ่งกะอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาได้มาขอให้ทางโรงหล่อทำรูปหล่อโลหะในราคานี้ซึ่งทางโรงหล่อก็รับปากเอาไว้คือกันครับนะฮะงานเข่างานชุกเด้อพนักงานเลยนะครับให้หลังจากที่เสร็จจากรูปหล่อวีรบุรุษปราสาทตาควายเรียบร้อยก่อนคุณงามความดีต่างๆนะครับก็เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานว่าให้ลูกให้หลานฟังถึงวีรกรรมต่างๆนะครับที่ได้เสียสละทั้งชีวิตนะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่ถือว่าสุดยอดอีหลีวันต่อไปนะครับนี่ขออนุโมทนาบุญดับสำหรับผู้ทำบุญกันแล้วกันไปอีกจักข่าวหนึ่งครับท่อรอดแจงปมกัมพูชาลุกล้ำ3พื้นที่จังหวัดตราดเอามาเบิ่งครับนี่ก็เหตุการณ์ยังบ่ทันได้เลิกบ่ทันได้แล้วครับ ทอรอแจงปมกัมพูชาลุกล้ำ3พื้นที่จังหวัดตราดเจอกองกำลังฝ่ายกพช.กัมพูชาทั้งกองร้อยตชด.กองร้อยลาดตระเวนคู่เลดทำหนังสือประท้วงยกหารือ RBC อีกแล้วบ่ให้ออกจากพื้นที่ห้ามต่อเติมกปช.จต.ติดตามความคืบหน้าใกล้ชิดนะครับให้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยลุกล้ำมาเลยครับยับลักหัวไปเลย <laughs> แหล่งข่าวจากกองทัพเรือครับได้เปิดเผยที่ปรากฏข่าวเกี่ยวกับการลุกล้ำอธิปไตยด้านพื้นที่จังหวัดตราดกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดหรือว่ากปช.จต.ทางกองทัพเรือนะขอขอบคุณที่ซอยนำเสนอข้อมูลต่อสาธารณชนซึ่งกับพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามมาตราส่วน1:50,000 ล้ำเข้ามาประกอบด้วย จุดที่หนึ่งครับเป็นกองร้อยตชด825กัมพูชาซึ่งก็มีอาคารล้ำเข้ามาประมาณ15 เมตรนะครับแล้วก็จุดที่2เป็นแนวคู่เลดครับบริเวณสวนยางซึ่งก็มีบางส่วนของพื้นที่สวนยางล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของประเทศไทยประมาณ125 เมตรปัดโธก็จะมาล้ำหลายแท้นะครับบ่ได้ยินนายกว่าบ่เพิ่นสิบ่ให้สูญเสียดินแดนแม้แต่เศษเสี้ยวของเซนติเมตรนะครับนี่มัน125 เมตรมันเกินไปแล้วเนี่ยนะถือว่าเฮ็ดแบบนี้นะครับทำโตแบบนี้ปานกำขี่กระโปปาดสั้นดังนายกเนี่ยว่ามันธรรมดาก็ได้ว่าเด้อครับเด้อยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเข้าใจเนาะนะภาษาของผมมันเป็นจังสั้นส่วนจุดที่3เป็นกองร้อยล่อว่อที่1ของพันปชด501ของกัมพูชาซึ่งก็มีแนวคู่เลดครับล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของประเทศไทยประมาณ30 เมตรรวมแล้วมันบ่หน่อยได้เนี่ยนะซึ่งกะทั้ง3พื้นที่ดังกล่าวครับกปช.จต.ดำเนินการทำหนังสือประท้วงเลยครับตามขั้นตอนไป เรียบร้อยแล้วนะซึ่งกันในปัจจุบันนะครับการประชุมคณะกรรมการภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือว่า RBC ทั้งสองจังหวัดนะครับไพรินประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้ดำเนินการเว้าคุย กับทางภูมิภาคทหารที่5ของกองทัพบกกัมพูชาดังนี้ครับ1ให้กำลังพลฝ่ายกัมพูชาที่อยู่พื้นที่ดังกล่าวออกจากพื้นที่โดยด่วนอย่าล้ำเข้ามาแม้แต่ เศษเสี้ยวของตารางเซนติเมตรนะครับนะสองจะต้องบ่มีการดำเนินการสร้างหรือว่าขุดเพิ่มเติมนะครับที่ขุดเอาแล้วถมซะนะหลังจากนี้ทางกปช.จต.จะดำเนินการติดตามอย่างใกล้ชิดครับนะประชาชนชาวไทยสื่อต่างๆก็สิติดตามอย่างใกล้ชิดคือกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังไดก็ตามกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดยังคงยืนยันเจตนารมณ์แน่วแน่ว่าจะปกป้องอธิปไตยไทยของชาติอย่างเต็มกำลังครับนะเพื่อที่สิบ่ให้เกิดการลุกล้ำอธิปไตยแม้แต่เศษเสี้ยวของเซนติเมตรดังเจตนารมณ์ของท่านนายกได้ประกาศเอาไว้นะครับก่อนรับตำแหน่งวันต่อไปนะครับเอาจังใดเขาก็ต้องมาพิสูจน์กันล่ะสิบ่ขุดล้ำเข้ามาเป็น100 เมตรปะนั่นมันแมนอยู่บ่นะครับ เฮ็ดอีหยังก็ต่างคนต่างอยู่อมอเอแมะบ่เป็นบ่คำว่าอมอเอแมะนะได้เรียนกันบ้างไหมนะเรียนแล้วก็ต้องทำให้ตามที่เรียนมานะอมอเอแมะรู้จักความหมายของมันไหมยับลักหัวไปเรื่อยมันไม่ไหวแล้วเผลอบ่ได้เผลอเป็นยับลักหัวแบบนี้นะครับกสินาด้านนามึนโพดเด้อเป็นบ่พี่น้องว่าคู่มือนี่มันมีดาวเทียมในลอยองค์ลงอยู่ทั้งอวกาศพุ่นนะถ่ายรูปลงมาเห็นเบิดทุกตารางนิ้วนะล่ำบ่ล่ำพากันมีบ่พากันมีบ่ดาวเทียมนะดาวเทียมของประเทศนะมีบ่หรือว่ามีแต่โดรนช้อปปี้ลาซาด้ามายับลักหัวไปเรื่อยครับนะดาวเทียมมันถ่ายได้ประเทศไทยเขามีดาวเทียมของเจ้าของเด้เอาฝากข่าวนี้ถึงอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรจักหน่อยหนึ่งนะครับนะราคาพุ่งอับปีดเลยมาเบิงบ้านเจ้าคนงานมีงานทุกตำแหน่งซุ่มที่หนีกลับไปนั่นนะครับมีงานทุกตำแหน่งกินดีอยู่ดีบ่ต้องให้ปิดด่านปิด 100% ปิดจัก10 20 ปีก็ได้อินฟูเขมรจะสิติดตามแต่ข่าวบ้านเจ้าของครับข่าวบ้านเจ้าของออกสื่อได้ดูดีเด้นะครับสื่อกัมพูชาพี่น้องครับและรายงานแรงงานที่กลับมาจากไทยตอนนี้ยังเดินเตะฝุ่นนะครับบอกง่ายๆว่าย่างไปใส่มาใส่ต้องหาแนวปิดหูดังครับเพราะว่าฝุ่นคลุ้งถนนลาดยางเขาเจ้าบ่ใครมีนะความหมายสื่อกัมพูชารายงานเองเนี่ยอันนี้แรงงานชาวกัมพูชาครับที่เดินทางกลับมาจากประเทศไทยตอนนี้ยังบ่มีงานเหตุจากคนนะครับหลังก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลกัมพูชาบอกว่ามีตำแหน่งรออยู่รีบกลับบ้านเรานะตาเองนะครับ <laughs> ทางอินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาก็บ่เคยเบิ่งข่าวบ้านเจ้าของจักเทื่อแล้วก็เบิ่งในข่าวในบ้านเจ้าของซื้อบ้านเจ้าได้นั่นนะเบิ่งว่าเขาประกาศเองแล้วเขาหลุดสุดจะทนแล้วระวังเด้อเนปาลโมเดลนะครับเป็นข่าวไปทั่วโลกได้สิบอกให้ 16 กันยายน 2568 สำนักข่าวขแมร์บ่รู้ว่าออกเสียงถืกบ่นะครับ เดี๋ยวถืกอินฟลูเอนเซอร์ด่าอีกว่าออกเสียงยังบ่ถืก ขแมร์ ขแมร์ไทม์นะครับนะของกัมพูชารายงานว่าแรงงานกัมพูชาจำนวนหลายที่เดินทางกลับจากประเทศไทยนะกลับไปยังเสือเลยวันต่อไป <laughs> ตอนนี้นะครับยังไร้งานทำบ่สามารถหางานเฮ็ดได้และก็กำลังวิตกกังวลไปอย่างหลายเนื่องจากเงินที่เก็บมาจากการทำงานในประเทศไทยเริ่มร่อยหรอพี่น้องเอ๋ยนะก่อนหน้านี้ครับกระทรวงแรงงานและก็การฝึกอบรมอาชีวศึกษาหรือว่า MLVT ของขแมร์ได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้ที่เดินทางกลับว่าจะอำนวยความสะดวกในการจัดหางานจ้างงานแถมก็ยังยืนยันนำว่าเศรษฐกิจภายในประเทศกัมพูชานั้นสามารถรองรับแรงงานที่เดินทางกลับมาก็ยังสามารถสร้างอาชีพได้เพิ่นว่านะครับแต่ก็เมื่อแรงงานเดินทางไปฮอดครับบ่มีเลยวันต่อไปการหางานนั้นมีอุปสรรคอย่างหลายนะครับบ่สามารถที่สิจ้างงานได้เพราะว่าคนที่ขาดทักษะทั้งนั้นเลยสิไปเฮ็ดแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าสิไปเฮ็ดในบ่อนคาสิโนบ่ได้ครับเพราะว่าเขาเจ้าบ่ใครได้เรียนนะ <laughs> อาจสิใส่เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์บ่เป็นแต่โทรศัพท์นะมีโทรศัพท์เครื่องเดียว <laughs> พอได้กดไลค์หานะสร้างคอนเทนต์ถ่ายรูปอันนี้มันง่ายนะแต่ว่าสิไปตั๋วคนระดับโลกระดับต่างประเทศข้ามชาตินี่บ่มีความสามารถเพียงพอก็เลยบ่มีงานรองรับวันต่อไปนะครับส่วนงานก่อสร้างงานหยังต่างๆนานาประเทศจักสิสร้างอีหยังนะครับเพราะว่าหนทางก็ยังเป็นดินลูกรังอยู่เลยครับบ่มีงบครับเพราะว่าต้องใส่งบไปซื้อกาแฟสตาร์บัคให้กับผู้นำประเทศวันต่อไปนะครับพอแพงเด้ถ้วยหนึ่งมันเป็นถึกๆด้วยพี่น้องว่าบ่ซึ่งมันต่างจากคนบ้านเฮาเด็กก็ทำงานในบ้านเฮาครับขับรถแวะสตาร์บัคกินได้เลยครับนะบ่ต้องใส่งบประมาณตอนแรกก็รับปากว่าเศรษฐกิจดีครับนะครับสามารถรองรับกันได้แต่พอตะกลับไปแล้วครับลอยแพนะครับลอยแพยังไม่พอพอน้ำลดก็มีแต่ฝุ่นก็เลยเป็นการเตะฝุ่นแทนนะครับจากนอกจากนี้ครับทั้งสำนักข่าวขแมร์ไทม์นี่ครับโอ้อ่านยากๆครับออกเสียงบ่ถืกเขาเจ้าก็สิว่ายังเผยว่าพวกเขาได้เดินทางไปยังหมู่บ้านตราเปียงพงอำเภอบาเชตจังหวัดกำปงสปรือโอ้โชคดีที่เขาเจ้าบรรจุเฉพาะภาษาอังกฤษไว้ในหลักสูตรของคนไทยเนาะถ้าเป็นภาษาเขมรพร้อมเนี่ยโอ้โหพี่น้องยากจักสิสอบผ่านบ่ผ่านพี่น้องครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งกันในพื้นที่ของกัมพูชาประกาศว่ามีตำแหน่งงานว่างในโรงงานกว่า 20,000 ตำแหน่งนะครับหลังจากที่กลับไป 400,000 นะมีอยู่ 20,000 ตำแหน่งนะที่เหลือเฮ็ดอีหยังล่ะบาดนี้นะแต่จากการสอบถามกลุ่มแรงงานที่เดินทางกลับมาจากประเทศไทยต่างกะเว้าถึงความยากลำบากและก็ความผิดหวังในการหางานเพิ่นว่าทางหญิงวัย 40 ปีคนหนึ่งครับเผยว่าเธอก็ได้เดินทางกลับกัมพูชามาพร้อมกับลูก2 คนแต่สามีของเธอยังอยู่ที่ประเทศไทยและก็ยังส่งเงินกลับบ้านส่วนสาเหตุที่สามียังอยู่ในไทยก็เพราะนะครับหาเงินได้ ในกัมพูชานั้นเป็นเรื่องยาก เธอเว้าอีกว่าช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเธอก็ได้ยื่นใบสมัครไปทั้งเบิดเจ็ดโรงงานแล้วนะครับ แต่ก็ถูกปฏิเสธตลอดเลย ซึ่งในระหว่างขั้นตอนการสมัครครับ เจ้าหน้าที่ให้เธอเข้าอบรมระยะสั้น เตรียมเอกสารและก็ทำแบบทดสอบ โดยแต่ละเทื่อก็สิมีค่าใช้จ่ายเด้นะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 บาทนะ แม้เธอจะทำตามขั้นตอนทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ยังถูกปฏิเสธ เพราะโรงงานต้องการคนที่อายุต่ำกว่า 35 ปีนะครับ บางเทื่อก็สิต้องการคนที่หน้าตาดีพร้อมเนี่ย <laughs> ไปเฮ็ดงานนี่หยังคือต้องเอาคนหน้าตาดี โดยบ่คำนึงถึงทักษะหรือว่าประสบการณ์นะ หน้าตาดีไว้ก่อนว่า รู้สึกว่าโรงงานเบิ่งแล้วเจริญหูเจริญตาบ่นะ <laughs> นี่ล่ะครับ ส่วนสามีก็ขอให้อยู่เมืองไทย อย่าโพดด่าคนไทยเด้อ อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ครับ อมอแอแมไป เพราะเจ้าคือเสาหลักของครอบครัวเด้ คันเจ้าตกงานจากไทยอีกคนหนึ่ง อดตายทั้งครอบครัวนะครับ บอกไว้ ซุมปากดีๆ เนี่ย ด่าแต่ประเทศไทย เหยียบแบงค์แน่ เหยียบธงชาติแน่นั่นนะครับ นะ ตาลิโตนครับ กลับไปแล้วบ่สามารถกลับมาได้ครับ เพิ่นขึ้นแบล็คลิสต์แล้วเด้นะครับ ฉะนั้นอย่าออกโตแฮง ออกโตแฮงบั้นปลายแล้ว ว้าย เครื่องน็อก ลำบากเด้ครับ